สวัสดีค่ะ เช้านี้ก็คุณพ่อได้พาคุณหมอนะคะ หมอ
เจ้ามาใกล้เออละ
ชาวบ้านนะคะ
ว่าเจ้าเลย
มาทำพิธีนะคะ
โอ้ยสาธุสาบารมีเลย สาธุ
เออ
บารมี มีพอ สาบารมีตาเอ้ย
มาทำพิธีแบบชาวบ้านนะคะ รักษาแบบชาวบ้านเนาะ
จูนให้กีดุงเอาบัวบ้านในเด้อตะบี ครับ นะ FC นะฝากเจ้าลู ปักใต้ฝากมาเลยโอนให้ เส้นเฟซวีเนี่ยนะปื้อเนี่ยนะไปโอ้เก่งเก่งยอมรับ อ่ะหัวตูหน้าโมโมนี่กูบื้อนี่ เกิดนี่ไงแล้วเนี่ย
ไป
ก็ไป
ก็ตาหน่อย
นายพี่นาเห็นแต่
ได้อยู่
มังกว่าบะบืนบอ นี่นะคะ เขาก็ พาหมอชาวบ้านมารักษานะคะ คุณพ่อเนาะ
มือสองนะ
ถูกเลย
เอา ทุ่งเท่านั้นละ
ตรงที่นั่นเซอร์
ไปจะไปตัวให้นะเติมมอง ปลาบือวัวรวดเรื่อย
ว่าแบบไหนดอกเลย
วัวมาปรูนังฮา
ความเองบ่ตา
จ้าจ้า
ให้เจ้าเองจะมึงต้องเจอมันให้ได้ให้มันแม่นให้เจ้า
โอเค
ใกล้มึงจะรับให้ขันมึงบัดลงจัดเจรมัน
นี่ มันบ้าเองตาจูเลย แต่พี่เลย
สดเรีย เดี๋ยวฟังราเซอร์อ่ะละอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
ตาจูในเรือตาตาบุย
อืม อืมอืมอืม
มามามาอันนี้เลย
เอามาไปเฮ้ยคุณบาเจ้าเร็วเราดูวิซ่าเร็ว ตอนนี้อ๋อทับวีเฮ้ยฮ่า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 
มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยนี่เลย
อ่าเร็วเร็วเร็ว
ไหนมานี่
อ่าเร็ว tôiลองแล้วเปิดประตูสิ
อืม
มาเป็นมือตาตู้มันมันว่า เลย
บื้อให้แอกแกจะเรียบอ่อนหนึ่ง เจะไปขวด เปิดเรียบละเศษมาเฮ้ย
อืม
ไงนี่ก็ปกตินี่ไงนี่ปลงแล้ว แน่
อืม
ว่ารัวบุรีกับไปเดี๋ยวฟังลากปากไปเดี๋ยว
จ้า
สู้นี่รัวไปกัน
กล้วยนึ่งบ่
นะเดี๋ยวเรียกตัวเยอะ
อ๋ออ๋อโอเค
บูดีชื่นบ้านลำบูเลย
เออ นี่นะคะก็ คุณพ่อก็ได้พึ่งทั้ง ทางวิทยาศาสตร์แล้วก็หมอชาวบ้านนะคะ เดี๋ยวตอนเย็น คุณหมอนะคะหมอเขาจะมาเป่าให้อีกนะคะ นี่นะคะ ก็ต้องที่เตรียมไว้เลยก็คือกล้วย กล้วยขันห้าแล้วก็ หมากสามกีบ พลู3ใบ บุหรี่3ม้วน นี่นะคะที่ เขาบอกให้แม่ควานได้เตรียมไว้นะคะ นำโชคเอออย่าไปเล่นทูบลูกแน่แน่ ปะปะปะลูก พ่อมาวะพ่อ อย่าเล่นนั่นเห็นไหมแม่บอกว่ามา เราไปขอจุดไว้ข้างนอกได้ไหม จุดไว้ข้างนอกนะคะเพราะว่านำโชคจะชอบเล่นอะไรนะคะพี่เลนด้วย นี่นะคะหลังจากที่เป่าไปก็มีอาการขาสั่นนะคะ มีอาการขาสั่นเล็กน้อยเนาะ ก็เราก็ ต้องพึ่งทางชาวบ้านด้วยเนาะเรามองไม่เห็นนะคะ เป็นอะไรที่เรามองไม่เห็นเราก็ต้องเอาทุกอย่าง ที่จะช่วยช้างของเราให้หายป่วยได้ ซึ่งตอนนี้น้องก็กินได้แต่กล้วยเนาะใบไม้อะไรก็กินไม่ได้เลย แม่ควานจึงอยากให้พี่แม่แม่พ่อพ่อ FC นะคะ ช่วยส่งกำลังใจให้น้องนำโชคด้วยนะคะ ส่งกำลังใจให้น้องได้หายป่วย เพราะว่ากำลังใจคือสิ่งสำคัญที่สุด ที่จะทำให้ เรามีแรง ที่จะสู้ต่อไปนะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะไปซื้อกล้วยตามหมู่บ้านนะคะ ให้น้องนำโชคเนาะ ก็ เราไม่กล้าไปซื้อที่ตลาดเนาะเพราะว่ากลัวเขาใส่แก๊สใส่อะไรแล้วกลัวแบบถ้านำโชคกินไปแล้วจะอันตรายกว่าเดิมนะคะ ก็แม่ควานก็ขอวอนให้แม่แม่พ่อพ่อ FC นะคะท่านไหนที่อยากทำบุญร่วมกับน้องนำโชคนะคะให้กล้วยน้องนำโชคได้กินเนาะเพราะว่ากล้วยก็ค่อนข้างจะแพงเนาะหวีหนึ่งก็ หวีละ40-50แล้วเนาะ ถ้าหวีแบบสมบูรณ์นะหวี40-50ถ้าหวีแบบ เล็กๆหน่อยก็หวีละ30-35นะคะ ซึ่งน้องนำโชคก็กินค่อนข้างจะเยอะเนาะวันหนึ่งวันนี้ก็กินไปหมดไปแล้ว2เครือนะคะ ก็ต้องปอกให้กินด้วยวันนี้ไม่ยอมกินนะคะ หมอเขาก็บอกไอ้หมอที่มาเป่านะคะคุณหมอ ชาวบ้านนะคะที่เขามาเป่าเขาก็บอกว่าให้กินกล้วยเลยเขาเสกคาถาลงที่กล้วยแล้ว ให้กินกล้วยให้ได้เยอะๆนะคะเขาบอก เพราะว่าช้าง แบบนี้ไม่กินหญ้าอยู่แล้ว ไม่กินอะไรอยู่แล้วกินได้แต่กล้วย เมื่อกี้เขาก็ให้กินกล้วย2 ลูก 2 ลูก 3 ลูกก็กินนะคะ เขาก็ไล่คาถามนต์ของเขาเนาะเขามีวิชาของเขา นำโชคกินไปก็ขาสั่นเลยนะคะ กินเข้าไปขาสั่นเลย วันนี้อากาศไม่เย็นนะคะวันนี้อากาศร้อนด้วย ร้อนมากด้วยนะคะวันนี้ไม่ค่อยเย็นเนาะจะเย็นช่วงประมาณตี 5แต่6 โมงมานี่ร้อนเลยแดดขึ้นแรง นี่นะคะ ก็ต้องรักษาควบคู่กันไปเนาะเป็นความเชื่อของ ชุมชนชาวช้างนะคะเราเชื่อแบบนี้เนาะ เราเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเราเชื่อในสิ่งที่เรามองไม่เห็น ท่านก็เคยมาเป่าให้นำโชคตอนสมัยที่นำโชคป่วยอยู่กับตอนอยู่กับแม่นะคะนำโชคป่วยออดๆแอดๆมาตั้งแต่เด็กๆเลย เขาก็มาเป่าให้นะคะ เป่าน่าจะประมาณ3 วันนะคะ ที่แม่ควานได้พูดกับท่านนะเป่า3 วันเช้ากับเย็นเดี๋ยวตอนเย็นแกจะมานะคะ แกรีบไปนะคะเพราะว่าแกจะรีบไปที่บ้านบัวบานนะคะแกบอกเมื่อกี้แกบอกว่าจะไปอยู่ที่บ้านบัวบานบอกว่ามี FC ส่งของมาให้ท่าน ท่านก็เลยต้องรีบไปเอานะคะ ก็แม่ควานก็ดีใจนะคะที่ว่ามีคนรักท่านเนาะก็ท่านเป็นเปรียบเสมือน เป็นคุณหมอทางคุณหมอทางชาวบ้านเลยแหละเป็นอันดับต้นๆเลย นี่นะคะ ก็สิ่งที่เตรียมไว้ตอนเย็นก็ต้องมี กล้วยขันห้าแล้วก็ หมากพลู แล้วก็บุหรี่ แค่นั้นนะคะเดี๋ยวเขาจะมาเป่าให้ แล้วเขาก็จะมี เขาบอกว่าตอนเย็นเขาจะเอายามาเป่าเขาจะเข้าป่าก่อน เพื่อที่จะไปห ายา ซึ่งยาที่ท่านจะไปหานี่ค่อนข้างจะหายาก เราไม่สามารถไปหาและเอามาไว้ได้นะคะ เราไปพูดว่าเราจะใช้วันนี้นะคะเราก็ต้องไปเอาวันนี้ค่ะถ้าเอามาดองไว้มันไม่มีคุณนะคะมันหมดสรรพคุณ แกบอกอย่างนี้เนาะต้องไปหามา ตอนแกทุระแกเข้าไปอย่างนี้ ตอนเที่ยงแกเข้าไปตอนเย็นแกก็เอามาเป่าเลยอย่างนี้เนาะ เขาพูดภาษาสวยเนาะพี่ FC ก็ฟังไม่ออกนะคะแต่แม่ควานจะแปลให้ฟังเนาะว่าเขาพูดในลักษณะแบบไหนนะคะ นี่นะคะ แม่ควานก็มาอัปเดตอาการให้ดูนะคะ ว่าน้องนำโชคเป็นยังไง เอาหมอชาวบ้านมาเป่าแล้วนะคะ ควบคู่กับ คุณหมอทางวิทยาศาสตร์เนาะ เดี๋ยวคุณหมอนัดก็น่าจะมาอีกสักครู่ก็น่าจะมาเนาะ นี่นะคะ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ให้กำลังใจน้องนำโชคนะคะ ซึ่งเป็นครั้งนี้ถือว่ารุนแรงมาก สำหรับแม่ควานเนาะ ปกติเขาเป็นแป๊บเดียวเขาหาย เพราะว่า เรารู้อาการเขาก่อนหน้านี้ แต่อันนี้คือเขามาเป็นปุบปับ เราก็ มันตั้งตัวไม่ทัน แต่ถามว่าวิตามินแม่ควานพ่อควานให้กินทุกวันกินทุกวันค่ะ กินทุกวันเสริมกระดูกก็กินทุกวัน ยาต้านไวรัสเราก็กิน นะคะ แต่คือเวลาช้างจะเป็นเนาะ มันก็ต้องเป็นเราก็ไปห้ามเขาไม่ได้ สัตว์โลกก็ย่อมเป็นไปตามกรรม หนูก็เข้าใจในจุดๆนี้เนาะ เดี๋ยวแม่คอนจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะว่าน้องนำโชคเขาเป็นยังไง ฝาก FC ให้กำลังใจน้องนำโชคด้วยนะคะ ฝากให้กำลังใจน้องให้น้องมีกำลังสู้ต่อไปด้วยนะคะ เพราะว่ากำลังใจคือสิ่งสำคัญที่ช้างต้องการรับ นะคะ เดี๋ยวแม่คอนขอจบคลิปนะคะแม่คอนจะไปหาซื้อกล้วย ตามหมู่บ้านนะคะ ให้กับน้องนำโชคเนาะ